ถ้าจะมีแบรนด์มือถือแบรนด์ไหนสักแบรนด์หนึ่งนะครับที่กล้าจัดงานเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่วันเดียวกันกับที่ Apple เปิดตัว iPhone ก็ต้องแบรนด์นี้แหละครับนี่คือ Huawei ครับ Huawei เปิดตัว Mate XT สมาร์ทโฟนจอพับ พับทีเดียว 3 ทบ แหมพับยังกระรบเท่ากับพบรัก <laughs> อย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับโอ้เรียกว่าเป็นการจัดงานที่ห้าวหาญแล้วก็กล้ามากๆนะครับสำหรับ Huawei นะครับจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวในประเทศจีนนะครับก่อนหน้านี้มีเปิดจองด้วยนะครับจองแบบ blind จองเลยนะไม่รู้เลยว่าจะออกมาเป็นยังไงให้จองก่อนเลย นะฮะนี่คือ Huawei Mate XT ครับเป็นมือถือจอพับที่เป็นเครื่องแรกของโลกที่พับ3ทบเขาจะพับเป็นรูปตัว Z เนาะอย่างเงี้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยแล้วพอกางออกมาสุดเนี่ยนะฮะ จะกลายเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่ 10.2 นิ้วเลยอู้หู แล้วพรีเซนเตอร์คือใครรู้ไหมครับ แอนดี้เหลาครับหรือว่าเหล่าตักหวาหรือหลิวเตอร์หัวในบ้านเรานั่นเอง <laughs> คนฮ่องกงนะถ้าคุณไปถามว่าหลิวเตอร์หัวในฮ่องกงนะ จะไม่มีใครรู้เรื่องเลย คุณต้องบอกว่าเหล่าตักหวา นะฮะเขาจะรู้จักทันทีนะครับผมนี่เคยไปถ่ายที่บ้านหลิวเตอร์หัวมาแล้วลืมเอาเพจกล้องขาตั้งกล้องไปนะฮะยืนถือกล้อง handheld มือสั่นละลิก <laughs> สมัยเมื่อหลายสิบปีก่อนนะฮะเรามาดู Mate XT ครับตัวนี้นะฮะ เป็นจอ OLED LTPO นะครับพับ3ทบความละเอียดสูง 3K นะครับหูใช้งานได้3รูปแบบคือถ้าใช้งานรูปแบบจอเดี่ยวนะครับคือพับ3ทบเลยเข้ามามันจะเหลือจอเดี่ยว 6.4 นิ้วแล้วเราก็กางออกมา step แรกเป็นจอคู่ได้นะครับจอคู่นี่จะได้ 7.9 นิ้วแล้วก็กางออกมา3จอเลยจะเป็น 10.2 นิ้วนะฮะลักษณะนี่เขาเรียกว่า บานพับเทียนกงนี่เป็นบานพับที่ออกแบบที่สถานีอวกาศเทียนกงที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าตอนนี้ไม่ใช่ตั้งชื่อเดียวกันเฉยๆนะครับบานพับเทียนกง Huawei นี่เป็นไงเท่มากนะครับมาพร้อมกับกล้องดีไซน์แปดเหลี่ยมนะครับข้างหลังนี่โอ้เน้นฮวงจุ้ยเลยนะ เนี่ยเรียกว่าขายในประเทศจีนตัวเครื่องสีแดงด้วยแดงตัดทองนะฮะตรุษจีนปีนี้ยอดขายท่วมแน่นอนนะฮะแดงตัดทองบวกกับแผงกล้องเป็นรูปแปดเหลี่ยมโป๊ยโขยอย่างดีนะฮะถ้ามีกระจกสะท้อนแสงด้วยอันนี้ให้สินแสเดินถือดูฮวงจุ้ยได้เลย <laughs> สุดยอดมากนะครับแบ่งข้างในเป็น4ช่องมี4เลนมีกล้อง3กล้องเนาะเป็น4ช่องแต่มี3กล้องนะมีกล้องหลัก50ล้าน มี กล้องอะไรอีก telephoto นะครับ12ล้าน ultra wide 12ล้านเนาะส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็น laser focus แทนนะครับกล้องหน้า8ล้านพิกเซลนะครับ ชิปประมวลผลเนี่ยยังไม่ระบุนะฮะมีหลายคนคาดว่าน่าจะเป็นคีรินของหัวเว่ยเองเพราะว่าหัวเว่ยไม่น่าจะซื้อชิปใครมาใส่ได้นะฮะไม่น่าจะมีใครขายให้นะฮะแล้วก็จะมีตัวเลือกของ แรมกับรอมนะฮะให้เลือกกันก็คือ 16/256 16/512 16/1 เทราไบต์นะครับยัดแรมมา 16 กิกเลยเพราะว่าหน้าจอใหญ่มากนะครับไม่งั้นนะฮะแบตเตอรี่นี่ก็จะสามารถพอเป็น 3 ทบเนี่ยเราก็สามารถกระจายแบตเตอรี่เป็น 3 ชุดได้นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบบางพิเศษรวมความจุทั้งหมดจะได้ 5,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วแบบมีสาย 66 วัตต์ไร้สาย 50 วัตต์นะครับราคาเปิดตัวมาเนี่ยโอ้โห นะฮะ ราคาในจีนนะฮะอันนี้เป็นราคาในจีนรุ่นเริ่มต้นยัง 94,900 บาท ตัว1เทราไบต์เลยนี่คือ 113,900 บาท หัวเว่ยแจ้งว่ามียอดสั่งจองไปแล้วไม่ต่ำกว่า4,100,000 ครั้ง สุดยอดไหม จะวางจำหน่ายครั้งแรกจะเริ่มวางจำหน่ายทั่วไปในประเทศจีนในวันที่ 20 กันยายนนี้ นี่แหละครับ สมาร์ทโฟนที่จะมาฆ่า iPhone ในประเทศจีนฆ่าในประเทศจีนอย่างเดียว
ล้ำหน้าโชว์